จะให้เพื่อนดูข้าว ที่เราจะ เอาไปหว่านเป็นกล้า เราแช่น้ำไว้สองคืนแล้ว แช่น้ำไว้สองคืน ทีนี้เราก็จะ มา ตักออกใส่กระสอบ ป่านไว้นะครับให้สะเด็ดน้ำ แล้วทิ้งไว้สองคืนครับ ข้าวก็จะออกหน่อนะครับ นี่คือข้าวมะลิของเรานะครับกขหนึ่งศูนย์ห้าเราจะเอาไปหว่านเป็นกล้า สองคืนครับแช่น้ำสองคืน เม็ดเมล็ดลีบก็จะ ถูก โกยออก ทิ้งเศษ หญ้าวัชพืชต่างๆ แตกนะ ข้าวครึ่งเม็ด ที่ลอยน้ำครับ ข้าวกำลังตึงน้ำครับสองคืนครับ เราต้องเอาขึ้นจากน้ำครับถ้างั้นเน่าครับ ข้าวไม่ได้หายใจ หลังจากเราตักข้าวออกจาก ที่แช่น้ำ แล้ว หรือโอ่ง ตักข้าวจากโอ่งเราจะมาพักหน่อไว้สองคืนครับ เราจะมาห่มไว้ในกระสอบนะสองคืนนะ ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ออกรากครับ คอยดูรากข้าวนะครับอีกสองวันนะครับ ถ่ายให้ชมนะครับ ตอนนี้ข้าวกำลังสร้างพลังงานอยู่ในเมล็ดครับ ตั้งครรภ์ครับตั้งครรภ์ ได้น้ำแล้วก็ตั้งครรภ์ครับ เอมบริโอ สร้างตัวครับสร้างลำต้น ออกยอดออกรากเลย ให้ดูข้างในนะครับ ว่ารากยาวแค่ไหนแล้ว รากจะยาวประมาณนี้ครับ วันนี้เราจะมาหว่านลงน้ำครับ ลงที่โคลนครับ วันนี้เรามาหว่านลงแปลงครับ หว่านลงแปลง หว่านลงแปลงนะครับวันนี้หว่านลงแปลงกล้านะครับ รากจะยาวกว่า หัวหน่อครับรากออกก่อนนะครับก็จะมีหน่อ มีหน่อออกมา มีรากมีหน่อ หลังจากเราพักหน่อ สองวันก็จะมีข้าวออก ออกหน่อออกรากนะครับ ออกรากแล้วเราก็มาลงแปลงครับแปลงตาก้า ทำเทือกไว้ เป็นดินเลนครับดินเลน มีน้ำขังเจิงนองนิดหน่อย ก็แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง แช่เลนไว้คืนหนึ่งครับพรุ่งนี้เช้ามาสูบน้ำออก สูบให้แห้งเลยครับให้สะเด็ดน้ำเลย ข้าวจะงอกได้ ถ้ามีน้ำแช่ก็จะเน่าครับ นี่คือแปลงกล้าของเรานะครับ ที่เราหว่านปุ๋ยแล้วมันก็จะงาม มีคนมาขอซื้อนะครับกล้านี่หายากนะครับ มีคนต้องการนะครับปีกายเราลำบากเราไม่ได้หว่านกล้าไว้เราแก้ปัญหาตรงที่ ต้องหว่านกล้าเตรียมไว้แซมข้าวบ้างนะครับ บางทีฝนตกชุกฝนชุมก็ มีน้ำเจิ่งนองแล้วก็ เอากล้าไปดำมันจะได้มากผลมากกว่า ผลผลิตจะดีนะครับ แต่กอดีมากนะครับ กำลังแตกกอนะครับ ข้าวกำลังแตกกอสร้างลำต้น ถอดหญ้าผักบุ้ง นิดหน่อยครับนิดหน่อย บุ้งยาง เรามาเก็บภาพมุมที่ข้าวสวยที่สุด กำลังแตกกอนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้ว สำหรับเดือนนี้ก็กรกฎาคมวันที่เจ็ดวันที่แปดนะครับ เราก็เติมปุ๋ยให้ไปแล้วข้าวกำลังแตกกอนะครับ ก็มีหญ้าวัชพืชนิดหน่อยครับ เดี๋ยวว่างๆเราก็จะมากำจัด ดูข้าวกำลังแตกกอนะครับ แตกกอครับ สิบยี่สิบ เป็นกีบนะครับเป็นกีบ